น่ารักน่ารักมันเป็ดไก่อะเป็ดไก่มันเริ่มเยอะที่บ้านนะก็แบบ
สะอาดเลยพื้นนะ
โอ้โหขี้เต็มเลย <laughs> เดินนี่ลื่นขี้เป็ดแต่ผมไม่ได้พูดเล่น <laughs> ใครไม่เคยเลี้ยงผมบอกเลยว่าแล้วตอนเนี้ยกำลังฟักอยู่อีกเต็มไปหมดเลย คือออกมาปุ๊บก็ กินนะครับผมบอกเลยว่าไข่มันออกมาปุ๊บอะไม่ กิน มันออกทุกวันอะ
กิน
ใครเลี้ยงได้เลี้ยงไปเถอะ อยากได้เป็ดปะล่ะ FC อะ แม่นี้แบบพูดแบบอันนี้นะเป็ดตัวจริงๆนะครับนั่นนะ
เออ ใครกินไข่เป็ด
วันนี้ กินอร่อยมาก
นั่นใครไปเก็บมานะ ไข่เป็ด
กูเก็บมา แล้วก็เอาไปวางไม่บอกแม่ แบบไม่บอกให้รู้อะว่าเป็ดมันผสมออกมา
อ๋อ อ๋อใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะว่าแม่ผมรู้เดี๋ยวเขาเครียด ก็ให้เขาทอดไข่เป็ด
<laughs> แล้วแม่เขาเอาไข่เป็ดไปทอดกิน
เออโอ้โหอร่อยมาก ทอดมาคือแบบ อร่อยเลยอะ ไข่เป็ด แล้วก็อันไหนเห็นก็ ฟักอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวก็ <laughs> เดินรอบบ่อนี่
ใช่
<laughs> เดินรอบบ่อ
มีทุกอย่างครับ
อร่อยไข่ไก่ ไก่ อร่อย แล้วก็ทำกำแพง ไม่ชอบกำแพง แต่ว่าเริ่มทำละ แต่ละบ้านก็เริ่มทำกำแพง
อ๋อเริ่ม
ทำรอบๆ ตอนนี้ทำฝั่งคลองก่อน
ทำปุ๊บแล้วก็ทุบ
ทุบทำปุ๊บทำเสร็จพอเสร็จปุ๊บแม่งขวางตา
สวยแล้ว ทุบ
รื้อออก <laughs> พอ
ทำเสร็จปุ๊บทุบเออ
มันแม่งขวางตาปุ๊บรื้อออก เหลือแต่คาน
อ่างั้นสวย
ใช่ <laughs> เหลือแต่คานสวย
เพราะว่ามันมีกำแพงด้วยแล้วก็ มันทุบออกไปแล้วให้มันเห็น
ทุบออกให้มันเหลือแค่คาน พอทำขึ้นมาปุ๊บทุบออก เหลือแค่คาน ข้างหน้าควรทำแต่คานก่อน
ใช่เราก็ได้รู้ว่าเราควรทำไหม
ใช่ ดีดีทำแต่ทำกำแพงรอบๆบ้านนี่แหละ มันจะได้แบบว่าไม่ออกไปเดินอึ บางทีออกไปแล้วไป โดนหมาแถวนู้นกัด แดดร้อนชิบหายเลย เพื่อนๆ ใครต้องตากแดดก็ <laughs> เยี่ยมสู้ๆคือถ้าสมมุติว่าตากแดดแล้วมีแบบมีหมวกมีอะไรนะแบบใส่กันนะ
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์นะเดี๋ยวเขาต้องไปทำงานกัน
ตากแบบล้วนๆสุดยอดจริง ไม่เหมือนตอนเด็กๆนะ ตอนเด็กๆเนี่ยแดดร้อนแค่ไหนนะ เล่นทะเลนะ10 โมงก็เล่นได้ โอ้โหยืน
ใช่เออตอนเด็กๆทนแดด
แช่
ไม่ค่อยเหนื่อยเลย
ยันตอนเย็นเนี่ยลอกเป็นแผ่นๆตอนโตมาแม่งตาย
ไม่ค่อยเหนื่อยแล้ว ทาครีมกันแดดไหมพี่แน็ก
โอ้โหไม่มี
ไม่มีครับ
มีแต่ไม่ทาครับ
เอามีเออใช่มี
มีแต่ไม่ทา
<laughs> มีเยอะด้วย มีเยอะด้วยครับ ใช้บ้างครับใช้บ้าง บาง
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ถ่ายงานนะมันใช้ได้
บาง
แต่พอถ่ายงานมันทาไม่ได้ ทาแล้วมันดูวอกวอกแบบว่า สีมันประหลาด นี่ถ้าข้อมือไม่นี่นะยกหนักๆนะ
ใช่
ดีไป
วันนี้
ลงจอดรถนี่มันดีจริง
ทาหน่อยค่ะผิวเสียหมดโหพี่ขนาดผมทาต้องเยอะต้องแยะผิวยังไม่ดีเท่าเขาเลย พี่อยากรู้ไหมเขาจะได้ทาหน้าแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย
เออใครจะรู้ไหมผมเนี่ยบอกแล้วไม่มีคือเป็นแม่งแบบ
ไม่
ไม่เรียกว่าสุดเรียกว่า
ไม่ใช่แอลกอฮอล์มันคือแอลกอฮอล์ล้างแผล
แอลกอฮอล์ล้างแผลผมใช้ล้างหน้า
ใช่เอามาเช็ดอะ
ใครไม่เชื่อนะแบบผมไม่รู้พวกไงผมใช้แอลกอฮอล์นะแค่ล้างไปแสบไป
ใช่
แสบปุ๊บหน้าไหม้แอลกอฮอล์แล้วก็หน้าลอกอีก
เนี่ยไม่มีใครเชื่อผมแม่ง <laughs> จริงจริง
แอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับผมใช้ล้างหน้าเนี่ยนะครับ
จริงๆเรื่องจริงแอลกอฮอล์ล้างแผล
ใครแม่ง เห็นงงหมดอ่ะ
สีฟ้า
นี่ หลายคนชอบเอาไป แขวะไปด่าว่าแหม เดี๋ยวนี้แต่งหน้าได้เพราะว่าปกติแต่ง
อ๋อ อ๋อ
หน้าไม่ได้เพราะชอบแขวะเยอะแหม แต่งจริงๆเราไม่อยากพูดเบื้องหลังนะว่าแบบว่าเขารู้ไหมว่าอะไร รู้ไหมว่าคือลองมาถามร้านยาแถวนี้เลยผมแดกแก้แพ้วันละกี่เม็ดนะ <laughs> ไม่มีใครรู้นะ
ใช่
ผมกินยาแก้แพ้
กินแพ้แพ้
ก่อนแต่งหน้า หลังแต่งหน้าทุกวันนะ
อัด อัดเยอะ
ต้องกินยาแก้แพ้ทุกวันนะกินแก้แพ้ไปถามร้านยากรุงเทพอ่ะคูบอล27อ่ะ
บอกเขา
แดกวันละแผงอ่ะ
รู้เลย ซื้ออะไรบ้างเขาจะรู้เลย
<laughs> เขารู้เลยคือคุณเข้าคูบอล27เข้าร้านยานะครับบอกว่า ซื้อแบบของแน็กอ่ะ
ชาลีปุ๊บไม่ต้องถามเลยอะไรบ้าง
ล้างเขาจ่ายเหมือนกันเป๊ะเลยผมต้องกิน แก้แพ้ก่
ดีว่า
อนแต่งหน้า
หลังๆมาก็ ไม่ได้ทำงานทุกวันทุกวันแต่เมื่อก่อนทำทุกวันอ่ะ
ก็พักบ้างไม่งั้นเดี๋ยวตายหาก่อน
กินทุกวันอ่ะ
ต้องกินแก้แพ้วันละ4 เม็ดนะครับผม ออกฤทธิ์24 ชั่วโมงก็กิน ไม่หายนะครับต้องกินตัวที่ออกฤทธิ์24 ชั่วโมง4 เม็ด
ไม่ได้แค่ ไม่ได้แก้แพ้อย่างเดียวนะกินแก้ปวดอีก
แก้ปวดกับแก้แพ้ แต่ว่าพวกคนไม่รู้ก็นึกว่า ตอแหล ผมเนี่ยไม่รู้พูดยังไง
ใช่
จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ อ้าว
จำได้ไหมพี่
ไอเด็กคนเนี้ยมันเก่งกว่ามึงอีก
ใช่เหรอ
มึงรู้ไหมมึง ลากเนี่ย เขาลากอะล้มทีเดียวปุ๊บยืนแต่มึงเนี่ยลากอยู่4 วัน
4 วันก็
ยังยืนไม่ได้เลย
ยังยืนไม่ได้เลย
ผมพูดจริงๆนะ
ขุงขิงเก่งมากนะแต่ขุงขิงไม่ใช่หรอกไม่ได้เล่นครั้งแรก
บอกเลยว่า
นี่วันนี้รู้ไหมทำไมหนูขึ้นไลฟ์ช้า หนูรออยู่ว่าแบบจะปวดตัวกี่โมงเนี่ย
เนี่ยก็คืออ่ะ คิดดูนะ
ไม่ปวดเลย
เน่เชื่อไม่เชื่อนะ ผมเนี่ยไม่ได้เก่งนะแต่ว่าผมอะไม่ได้เก่งจริงๆนะครับแต่ผมมาสอนพื้นฐานคนมาเกิน100 คนแล้ว wakeboard เพราะว่าผมเล่น wakeboard ในอายุ15คนแรก ใน15 ปีที่ ไม่ได้เรียกว่าเล่นครั้งแรกแล้วยืนได้นะเรียกว่าขึ้น
ขึ้นได้
จับ ครั้งแรกแล้วยืนได้บอกว่านี่ไม่ใช่ถ้าไม่ได้โกหกอ่ะไม่ใช่คนปกติ
หนูไม่ได้โกหกเชื่อหนูได้โปรดเชื่อหนู please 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 please
พี่ก้าตกใจนะ
ตกใจพี่ก้าผม
พี่ก้านี่ก็พี่ก้าต้องวันวันหนึ่งแบบทั้งวันอะ
โอ้โหไม่ใช่วันเดียว พี่ก้าเนี่ยท้อแล้วไม่ยอมเล่นแล้วผมต้องจับลากลงน้ำไปรอบที่สองรอบที่สาม
เออ
จับลากลงน้ำ
คนจะชอบงงว่ารอบที่สองคือ เล่นแบบรอบครั้งหนึ่งแล้วพักไปแล้วไปเล่นอีกวันไม่ใช่นะ เด็กคนที่อยู่ในจอเนี่ย ลงน้ำปุ๊บยืนได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยผมบอกว่าไม่ใช่
เออ ไม่รับไปเล่นตรงลากตรงเจ็ตสกีมันยากกว่า
แล้วลากบนเจ็ตสกีเนี่ยคือคนไม่รู้เนี่ยจะไม่เข้าใจลากหลังเจ็ตสกีขนาดคนที่เล่นเป็นสลิงมาเล่นหลังเจ็ตสกียังเล่นไม่ได้เลยนี่คือขึ้นได้ตั้งแต่ผมงงผมว่า เนี่ยมันต้องไปแอบเล่นที่ไหนมา
แต่ดูอะมันเหมือนง่ายแต่ดูอะตอนแรกผมอะดูฮะมันก็คิดว่ามันง่าย ลองไปเล่นเท่านั้นแหละ <laughs> ต่อ
หลังเจ็ตสกีนะผู้ชายยังขึ้นไม่ได้เลยนะผมจะบอกให้หลายๆคนอ่ะ นี่เก่ง
หนูไม่รู้ไงว่ามันยากไง
ไม่รู้ว่ามันยากอะไรเลยต้องพูดว่าไม่รู้ว่ามันง่าย
มัน ใช่
ไม่คือ
บอกเลยว่า
หนูคิดว่ามันก็คือแบบเหมือนเบสบอกใช่ไหมดูมันเหมือนง่ายใช่ไหมเราก็คิดว่ามันง่ายแล้วก็อ้าวไปอ่ะก็ได้ไง
เนี่ย
ไม่แล้วส่งตัวได้ยังไง
ไม่ประเด็นคือคนอ่ะไม่รู้ว่าคนไม่รู้ว่าขึ้นหลังเจ็ตสกียากกว่าสลิงเป็น10เท่าคน
ใช่
เล่นสลิงมา10 ปีผมมาลากขึ้นเจ็ตสกียังขึ้นไม่ได้เลยยังแบบอู้มันใช้แรงเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย นี่ขึ้นเลยทีแรกไม่ใช่ครั้งเดียว ครั้งแรกที่ลงน้ำจับครั้งแรกในชีวิตแล้วมันยืนเดินประหลาดมาก
ครั้งแรกในชีวิตจริงๆอันเนี้ย
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดไหม
เล่นสเก็ตบอร์ดก็ไม่เป็นไม่เก่งด้วย
เก็ตบอร์ดไม่เป็น
เนี่ยผมเนี่ยเซียนกีฬาหลายอย่างแล้วคล่องแคล่วว่องไวตอนเด็กเล่นสเก็ตบอร์ดเล่นอะไรได้เชื่อไหม ครั้งวันแรกยังยืน wakeboard ไม่ได้เลยล้มแดกน้ำไปประมาณ20 รอบอ่ะ
แต่ผมว่าต้องพามาเล่นอีกที
ผมผ่านสลิงด้วยนะ
ผมว่าเขาขึ้นไม่ได้แน่รอบนี้
กระชากหน้าฟาดน้ำตุ้มกระชากหน้าฟาดถามคนเคยเล่นดิกระชาก
แต่มันอาจจะยากกว่าก็ได้
เราลองอ่านคอมเมนต์เลยเล่นคนไปเล่นครั้งแรกจริงอ่ะลงน้ำอ่ะไม่มีทางยืนได้หน้าฟาดกินน้ำกินน้ำกินน้ำหรือยืนก็ยืนแล้วแท็บ นี่ยืนแบบยืนขาตรงอ่ะ ครั้งแรกที่แรกในชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ผมงงอ่ะผมไม่ค่อยจะเชื่ออะไรพวกนี้
จริงก็คงขิงกลับมาเจอแน็กแน็กเล่าใหญ่เลยเฮ้ยกูขิง เล่นได้ไงวะ
มันเป็นไปไม่ได้ แล้วคือ ความตกใจของผมคืออะไรรู้ป่ะคือผมบอกให้นะคนเซียนที่เราเห็นว่าเป็นเทพณปัจจุบันอ่ะแรกๆหลายคนอ่ะ ไม่ใช่ครั้งแรกยืนได้คือครั้งแรกที่จับ ลงหน้าฟาดหลังฟาดหน้าฟาดกินน้ำจนอิ่มแล้วก็เขาก็จะหมดแรงกันนี่เล่น1 ชั่วโมงเต็มๆ ขึ้นมายังเดินแบบคนปกติไอ้เบสเล่นไม่ถึง5
อื ม
นาทีขึ้นมามันเดินยังไม่ได้เลยเดินบนพื้นอ่ะ
ใช่ หมดแรง เพราะว่ากินน้ำไปหลายอึก
ไม่แล้วคือแบบหลายคน
นั่นอย่างเงี้ยปุ๊บเปี้ยง
คนที่แบบฝืนเล่นชั่วโมงแรกไม่ถึงชั่วโมงขึ้นมาปุ๊บขาสั่นเนี่ยคือทุกคนรวมถึงผมเลยผมยืนไม่ได้เลย ประหลาดว่ะ
อุ้ย ชมขนาดนี้ขอลายเซ็นไว้เลยไหมคะ
กูนอนไม่หลับเลยเว้ยกูงงเว้ย กูอยากจะแอบไปถาม
แต่รอมาเล่น
สนามเวกบอร์ด
รอเล่นอีกครั้งหนึ่ง
ทั่วประเทศไทย
ผมต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง
เคยเห็นในเด็กคนนี้ไหม
หนูไม่เคยเล่นจริงๆแบบ
ติดประกาศเลยใครเคยเห็นสแกนตัวโค้ด
1,000% 1,000,000%สรุปไปถามมายังคะถามที่ไหนแล้วบ้าง ติดประกาศอะ
ไม่ไปถามผมว่ามันใส่แมสใส่แว่นไปเล่นคนจำไม่ได้หรอกเพราะเด็กมันตั้ง
อืม
อีกแล้ว
ใจมาแข่ง ไม่ได้พูดเล่นนะ
ใช่ ผมว่าอาจจะฟุก
มันไม่ได้ฟูครั้งแรกแล้วคือได้เลย
ฟุกมีนี่ เนี่ยเมื่อก่อนพี่แน็กจะชอบพูดอย่างนี้ว่าฟุกฟุกครั้งนี้บอกมันไม่ได้ฟุก
คือ หลังเจ็ตสกีผมไม่รู้จะอธิบายยังไงคนไม่เคยเล่นน่ะเห็นภาพนึกว่าง่าย แต่ว่า
มีคนบอกว่าครั้งแรกพี่แน็กลากช้าก็เลยขึ้นได้
อุ้ยลากช้าขึ้นยาก
ละคือบอกให้เลยไม่ผมจะดูคน ว่าคนนี้ต้องลากช้าคนนี้ต้องลากเร็วบางคนไปลากเร็วอ่ะกระตุกแขนนี้ไม่
ต้องออกข่าวแล้วกันบอก
อ๋อ
ได้ผมจะดูคนว่าคนนี้ควรลากช้าคนนี้ควรลากเร็วแล้วการขับเจ็ตสกีต้องยกให้ผมนะผมขับเก่งเพราะว่า
โห
คนลากเนี่ย
ทุกครั้งทุกคนลองสังเกตทุกครั้งที่หนูหล่น
แต่ลากเข้าพี่นะ
นี่บอกเลยคน ให้คนเซียนช่วยบอกดีกว่าใครขี่เจ็ตสกีเก่งอ่ะบางคนยังลากไม่ได้เลยนะเพราะว่าคนลากต้องปวดคอนะผมเล่นขับนี่คือต้องหันมองตลอดเพราะว่า ขับเจ็ตสกีลากยากนะครับไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเราต้องกะแบบเป๊ะเป๊ะมาก
ใช่ความได้ด้วยนะถ้าเกิดแบบลากไม่เป็นอะ
ใช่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 อืม
แล้วสั่งคนขับได้ด้วยนะว่าพี่อย่าขับเป็นเลข8หนูจมกลางคืน
เออ
หนูหลบไม่ได้
ชนขึ้น
ลองแบบพี่กายอะพี่แบบ
โอ้ย ผม
เนี่ยรอบหน้าถ้าหนูรู้นะว่าแบบมันกระโดดได้อะหนูกระโดดแล้วหนูไม่รู้เฉยๆว่ามันกระโดดได้
นี่ ยา
เรื่องแล้วนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวรู้เจ็บเจ็บเจ็บแน่
นี่ไม่ รู้ว่าเมื่อวานนะทำไมผมขับดีๆกูอะไม่รู้ว่าพี่สาวเขาไลฟ์อยู่ พอรู้ว่าเขาไลฟ์อยู่โอ้ขับปลอดภัยไว้ก่อน
โอ้
<laughs> โอ้ยกูขับปลอดภัยไว้ก่อนไม่ได้
<laughs> อ๋อ อ๋อ ว่า
คือต้องบอกว่าหลายคนไม่รู้ว่าเบื้องหลังเวลาเราขับกันที่ว่าไม่ได้มีกล้องถ่ายเราขับกันนรกมากต้องเรียกคำเนี้ย
ใช่
คือผมต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยเวลาเล่นนะสิ่งที่ผมต้องการคืออะไรวะต้องการหลุดจากบ่อ ต้องการหลุดจากบ่อแล้วกระเด็นไปฟาดกับข้างทางโดนไม้เสียบบ้างอะไรเงี้ย
ตอนนั้นผม
เล่นกันคอพับข้างฝั่ง เล่นกัน
นี่
พิการนี่กระเด็นฟาดฝั่งแบบ
กระเด็นแต่ถ้าเกิดกระเด็นน่าจะพี่น่าจะอันนี้สุดมั้งที่บอกนู้นนะ
ปั้ม
อันนั้นอ่ะ
ไอ้นั่นกระเด็นแบบกูนึกว่ากูตายแล้ว
พี่ซันบอกว่าเก่งเบอร์นี้ต้องสมัครโอลิมปิกแล้วล่ะ
น่าเสีย
ส่งหนูไปโอลิมปิกไหมคะ
ไม่
ต้อง
สิ่งที่พอเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากให้น้องได้ทดลองคืออะไรรู้ไหม ถ้าไม่ได้โม้จริงนะแล้วครั้งแรกที่จับเชือก wakeboard แล้วยืนได้เลยในชีวิตเนี่ย ต้องหากีฬาอย่างอื่นที่เล่นแล้วจะรุ่งเรือง เผื่อไปจับอะไรปุ๊บ
ใช่
เป็นในนี่เลยเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะ
เผื่อเป็นเศรษฐี
เผื่อผมเจอ
จับจับ
จับแล้วรุ่งเรืองกีฬาที่จับแล้วรุ่งเรือง
หวยอย่าไปให้จับถูกแดกทุกงวด
ใช่ไหม
พูดจริงๆแล้วก็วิ่งผ่านหน้าบ้านอ่ะอย่าไปให้น้องนี่จับนะ
อ๋อไม่ได้เลย
ถูกแดกเลย
ถ้าจับใบไหนแล้วใบนั้นมีตัวเลขอะไรอ่ะมันเป็นตัวเลือกในการตัดออกพี่หนูอ่ะใช้สูตรนั้นแล้วพี่หนูถูกทุกงวด
อืม
แล้วแม่งก็จับทุกเลขเลยนะเพราะว่าซื้อเยอะ
เออซื้อเยอะ
เออ
มีคนบอกเปตองไหมอันนั้นก็เล่นไม่เป็นอีก
อุ้ยไปตอง
ผมอะรู้เปล่าผมอะสร้างสนามเปตองเป็นอย่างหนึ่งที่ ไม่แนะนำมันต้องเหมาะกับคนที่ไม่มีกีฬาอะไรเล่นแล้วแบบคือบ้านไม่ได้มีกีฬาอะไรเยอะผมสร้างสนามเปตองปุ๊บหมาขี้ <laughs> โยนเปตองปุ๊บแหวะ
ได้ได้วันสองวันวันเดียวเองมั้ง
เลิก วันเดียวนะครับสร้างสนามเปตองได้วันเดียวซื้อมาทั้งหมดประมาณ30ลูก
ใช่
กะว่าจะเป็นเซียนเปตอง
โอ้โหเยอะเลย เยอะ
กีฬาต่อไปอะไรอ่ะธนูก็แม่นอู้
โอ้โหแต่ธนูยังไม่ใช่
นี่บอก
ธนูยังต้อง
โห
พักไว้ก่อน
ฟุกธนูฟุกธนูฟุกแต่ว่า
ธนูยังธนูยัง
wakeboard อะ
สเวกบอร์ดเก่ง
ถ้าไม่โกหกเนี่ยคือเก่งมาก เก่งมากที่อีกวันยังยืนอยู่ได้แบบเนี้ยเพราะว่า คนเคยเล่นครั้งแรกถ้าฝืนเล่นชั่วโมงนึงเต็มๆไม่หยุดนะ หรือแบบเล่น
อุ๊ยจริงๆวันเนี้ย
มันแก้ปวดเลย
จริงๆวันนี้หนูคิดว่าหนูสามารถเล่นได้อีกอะบอกเลย
ไม่ใช่แต่คือถ้าเป็นคนทั่วไปอีกวันเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะส่วนใหญ่นะ เกิน50%จากคนที่พาเล่นนะอีกวันเดินไม่ได้นะครับอีกวันนี้ลุกพอตื่นมาปุ๊บเอี้ย
ลองถึงก็ละ
ทำไมขยับตัวอ้าวลองถามดิเผื่อมีเพื่อนเคยเล่นเล่นอีกวันหนึ่งเดินไม่ได้จริงๆนะครับ
ปวดตัวไหมคะ
อีกวัน อีกวันหนึ่งนี่คือขยับคอไม่ได้ยกแขนไม่ได้เลยนะ ไม่รู้ใครเป็นมาลองดู
จริงเหรอ นี่หนูสบายมาก
เข้าใจคำว่า คนฝืนเล่นนะแบบฝืนเล่นล้มล้มยืนล้มยืนอีกวันหนึ่งคือนอนท่านี้
หนูอาจจะไม่ได้ฝืนไง
เอ้ยไม่เป็นไรเลย
หนูอะปวดปวด
แปลกอยู่
ปวดตัวนิดนึงเพราะว่า ตอนที่มันลงข้างหน้าใช่ไหมแล้วหนูต้องหงายหลังขึ้นอะมันต้องเอี้ยวตัว
อืม
มันก็เลยแบบปุ๊บนิดหน่อยเสียงพี่แน็กป่วยปะ
อืม ตากแดดร่วงไม่ไหววันเนี้ยยอมแพ้ ยืน
เบสให้ไปช่วยนับไหมอะ
โอ้โหไม่ได้ตัดสีเลย
ได้
ได้
พรุ่งนี้
ง่ายจังไม่ไอ้นับเนี่ย ไอ้ข้างหลังเนี่ยนับเนี่ย
นับตังค์
นับยังไม่ มันเยอะ เดี๋ยวหาให้
น่ามันเยอะนี่แหละ
เอ้ย
<laughs>
กีฬาต่อไปไงนี่
ได้ กีฬาต่อไปไหนอ๋อแต่มวย
นี่ นี่
แต่จริงจริงจริงยอมรับเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
เดี๋ยวรอบหน้าเล่นด้วย รอบหน้าผมจะยืนให้ได้
wakeboard ใช่ไหม
โอ้
wakeboard ใช่ไหม
ได้ wakeboard
พี่
เดี๋ยว
wakeboard
ขึ้นมาพี่ก้ารู้ไหมพี่ก้าตื่นเต้นมากพี่ก้าแบบเนี่ยไปบ่อใหญ่นะ
รู้เล็กรอบหน้าก็ยังยืนไม่ได้ผมเนี่ย อืมอืมอืม
ไปบ่อใหญ่นะโอ้โหมั่นกว่านี้พี่ก้าโอ้โหเล่าใหญ่ชิ
ใช่ใช่
แต่พี่ก้านี่ก็โดดได้เก่งได้อย่างนั้นน่ะ
เล่าใหญ่เลย ไม่
เฮ้ยผมโดดเก่งกว่า
<laughs>
ผมโดดตรงโค้งแบบ ทำท่านี้ได้ด้วยหลังเจ็ตสกียากยากลากยากมากนะครับถ้าเป็น
อืม
ที่มันหมุนป้างอย่างเงี้ยเหรอคะ
สลิง ใครทำได้ เออไอโดดอะคือใช้เจ็ตสกีลากเนี่ยโดดยากมากเพราะว่าพอมันฟาดทีคือแบบแทบเอวหัก ตูดฟาดน้ำคือเจ็บเหมือนฟาดบนบกเลย
อืม อืมแซมมี่กดมา รับได้ไหม
รับเด็ก
รับ
น้อง
นี่อยู่ครบเลย
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
อืม
นี่
แต่โอ้ ไม่เห็น สวัสดีค่ะพี่แน็ก
ไม่เห็น
สบายดีบ่
สบายดีค่ะ
อืมส่วนพี่ล่วงเจอแดดโอ้ยอ่อนแอจริง
นี่ ผมดูนี่ผม
ดูหนาว
ไม่ค่อยนอนนะพี่ผมจะเห็นน้องแซมมี่ตั้งแต่กลางคืนจนเช้าอะพี่
เออไม่ อยู่ทั้งวันทั้งคืน
ใช่แซมมี่เราก่อนนอนก็จะเห็นแซมมี่ตื่นมาก็ยังเห็นแซมมี่อยู่เพราะกลางวัน
ไลฟ์ทั้งวันกลับมาแล้วกลับมาไลฟ์แบบ24
ใช่
ชั่วโมงแล้ว
เออโหดมากเด็กคนนี้
โหดจริง
ช่วงนึงหายกลับมาแล้วค่ะ24 ชั่วโมง
กลับมาค่ะหาเพื่อนมานั่งด้วย
พี่ วันนี้หนู PK วันที่2นะรู้ไหม
อ๋อ
เออบอกดีแล้วเผื่อนี่น้องๆบอกถ้ามีโอกาส PK นะพอ PK ไปเลยไม่ต้องสนใจคำคนเลย
ๆเออ อ่ะ
พอ
นี่
เผื่อเผื่อเรา
อุ้ยเขาลุมไม่ได้
เผื่อเราจะได้เห็นอะไรด้วยเผื่อ
ตาย
เกินไปเบส กี่บอก3
เผื่อ
ทีมเหรอ
อยู่ดีเป็น
หรือยังไงเนี่ย
เฮ้ยมันคือแยกกันค่ะ
บอกเลยขิง
อ๋อ
ใช่
มีโอกาสนะคุณ PK ให้สนุกสนุกเผื่อคุณแบบเจอมี
ทุกคน
MVP แล้วน้องมันก็ดังเป้งป้าง
มีวันเดียว
แม่งก็ลืมเราแล้ว
ใช่ปกติ
มีเมื่อวาน
จริง
ธรรมดา รอผมมีก่อนที่ผมรออยู่
มีเมื่อวาน
ๆเออ
ไม่พี่ของขิงอันนั้น
ไม่มีได้ไง
MVP พี่
บอกแล้วถ้าสมมติ
ห้องพี่แน็กบอกพี่เขาย้ายมานี่ก่อนแป๊บนึงรอบนี้เร็ว
ย้ายไปก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทุกคน
ย้ายไปก่อน
มาเร็ว
อืม
สวัสดีค่ะ
ผู้ขิงสตอง
นี่ค่ะพี่ตูสวัสดีค่ะฉันนี่ที่ฟังเพลง
เบส พี่แน็กออกเฟรมพี่แน็กออกเฟรม
อ่ะเดี๋ยวเฮ้ย
ก็ทุกคนย้ายมาให้พี่แน็กออกเฟรม
รู้ว่าเต็มอยู่
โอ้ยคนเห็นหน้าพี่เขาไม่ค่อยมีใครช่วยหรอกเขาช่วยตรงข้ามหมด
ใช่
พี่ได้ผมยาวจังเลยอ่ะ
เขาช่วยตรงข้ามหมด
ผมยาว
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ยาวมาก
คูณสองคูณสองคูณสอง คูณสอง นี่หนูรู้แล้วนะว่า
ต้องลอง PK ผมก็เคย
มัน จะมี
PK หลังๆมาผมก็เหมือนไม่ค่อยได้ไลฟ์ละ
ทำไมอ่ะ
ผม
ถึงกับยกมือไหว้ขอ MVP
ติดเกม
ผมเนี่ย
หัวแตก
ตอนหลังเนี่ย หนูไลฟ์เนี่ยมันอันตราย
อะไรจะแรงขนาดนั้น
นี่
ไลฟ์เนี่ยสนุกก็ดู
นี่โอ้รางวัล
พี่ on the rock อยู่กับหนูกันนะ
เออสนุกเสี่ยง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่มาแล้ว
สิทธิ์บินแล้วก่อน เต้นได้เล่นอยู่ที่โล
อย่างนี้โยกเอวหน่อยก็ไม่ได้แล้ว
เล่าเรื่องผีให้ฟังพี่นาวิน
ใช่
อาจจะขี้ด้วยนะ
บ้าง
ตอนนี้หนูไม่ฟังพี่แดกกับเบสคุยกันแล้วค่ะ
คนดูไม่งงว่า เขาทำอะไรกันเนี่ยคือไอ้น้องเนี่ยคุย
แต่เกิดช่องในแต่ช่องพวกพี่กับช่องอย่างเงี้ย
เล่าเรื่องผีฟังให้ใครฟังอ่ะ
บินง่าย
ช่องผมเนี่ยบินง่ายกว่าคนทั่วไปหลายเท่า
ใครอยากรู้
ใช่
บินง่ายกว่า
ช่องหนูไม่เคยบินเลย
สาธุขอให้ได้บินไวๆ
แต่ถ้าเกิดมาพูดแบบ YouTube เรียนกัน
หรอ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้หนูไปเจอผีที่โบสถ์มา
ช่อง เนี่ยช่องผมเนี่ย
แต่
อ๋อพี่เห็นคลิปนั้นคลิปนั้นป่ะ
ช่องผมมีโอกาส
ผมก็ลอง
หรือ
test ละ
ในไลฟ์คือ
ช่องคุณตอบ
ที่เปิดคลิปนั้น
พี่ขุงขิงหนูวิ่งหนีเลยอ่ะหนูเจอมันเป็นผู้หญิงกับ
ถึงลากเก้าอี้ไหม
หนูไปนั่งอยู่คนเดียวในโบสถ์แล้วเห็นผู้หญิงกับแบบเด็กเดินตอนหลังหนูแบบเขา
เห็นเลยเหรอ
ใช่เห็นแล้วเขาเดินออกนอกประตูแล้วมันแบบมันออกไม่ได้แล้วหนูก็เลยวิ่งออกจากโบสถ์อ่ะ
นี่ MVP หนูคือพี่ซันวันนี้ไหนล่ะพี่ซัน
คุยอะไรกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้
พี่ซันมาคุณพี่วอนอ
คุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับ
นี่
หนูเจอผีในโบสถ์หนูไปคนเดียวไม่รู้คิดยังไงจะ
น้องแซมมี่เจอผีในโบ
ที่ไหนนะ
เข้าโบสถ์คนเดียวในโบสถ์อเมริกาค่ะ
ผีในโบ
อ้าว
หนูไม่ได้เป็นคนคาทอลิกหรือคริสเตียนแต่ว่าหนูเข้าไปเป็นคนพุทธ
อืม
อยากเข้าไปดู
อ๋อเข้าไปดู
แล้วเจอผู้หญิงแบบเดินออกนอกกำแพงมาเลย
เหรอ
พี่ได้ยินเสียงที่น้องแซมมี่
อันนี้เปล่าเขา
หนูวิ่งหนีเลย
เปิด
ไปอันนี้เปล่า
เก้าอี้ใช่ไหม
อันนี้แน่เลยเขาไปที่เดินทะลุกำแพงไปเขาไปอันนี้
เขาไปอันนี้เป้าเขาไปเขาเรียกอะไรอะสารภาพบาปเลยอะ
ฮอกวอตส์ เขาไปฮอกวอตส์
หนูร้องไห้หนูกลัวมากเมื่อวานเนี่ย
แล้วหนูตื่นไหม
โหพี่แน็กกับเบสโหสองคนน่ะ
โหอะไรก็แรงเกินใจเย็นค่ะ
เขาไปฮอกวอตส์
ห้องนั้นมีสองคนน่ะ
ฮอกวอตส์เหรอคะ
ใช่เขาไปฮอกวอตส์วันนั้นน่ะ
ใครไปฮอกวอตส์
หนูพยายามเดินออกตามเขาไงแต่ว่าหนูไม่รู้อะแต่มันมีทางออกอะหนูก็แบบเขาหายไปไหนอะ
เป็น
แซมมี่ไม่วิ่งเหรอเป็นพี่พี่วิ่งแล้วอ่ะ
หนูก็ค่อยๆเดินช้าๆแล้วมันประตูดีประตูข้างนอกเปิดเองได้เหมือนไล่หนูออกอะ แล้วหนูอยู่คนเดียวหนูคิดยังไงเข้าไปคนเดียว
นี่ ระหว่างที่เขาคุยกันนะเราก็ค่อยๆค่อยๆแบบขยับขยับไปทีละนิดอย่าให้เขารู้ตัว
ขอบคุณค่ะพี่ใหม่
ว่าถอยออกไปพี่เล็กจ๋า
เป็นฝรั่งเหรอคะ เป็นฝรั่งเหรอ
อะไรวะนี่ถ้าเป็นผู้หญิงสวยกว่าไอเด็กสองคนนี้อีกนะ
อ้าว อ้าว
เบสกลับมาเบสกลับมา
ผู้หญิงน่ารัก
เบส เบสกลับมา
เหมือนผู้หญิงมีแบบ
อุ๊ย
2,000 อะ
หน้าหวานมากเลยค่ะ
พี่เขา call you พี่
เบสกลับมา
fourth how are you
ละมุนละมุน
มาทางสวยแล้วพี่ on the rock อุ๊ยเหมือนผู้หญิงอยู่นะ
ใช่
ไม่ได้เหมือนอย่างเดียวสวยกว่าเราด้วย
อ้าว อ้าวคุณชาค่ะใจเย็นก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบียร์สามหล่อสุดหล่อสุดเหรอ
พี่แน็กชอบทาอะไรคะตรงนี้
แก้แพ้ครับผมตากแดดหน้าไหม้ครับวันนี้
พี่รู้ป่ะอันเนี้ย ผมไปดูมาว่าเขาไปทาอะไร
ตูด
ใช่ เอาพี่รู้เหมือนกันเหรอ
เออ
พี่
มาอะไรเลยเหรอ
หาตูด
เอาตัวเอง
เฮ้ยใช่เลยพี่ซันบอกว่าเทพพิทักษ์มาไลฟ์แล้วเหรอครับ <laughs> ต้องมีหวีด้วยนะ
เหมือนเทพิทักษ์
ต้องมีหวีเหน็บเหน็บเหน็บกางเกงอ่ะ
เหมือนตรงไหน
ถึง love love
หวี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 อยู่ไหนกับทาแป้งกับทาแป้ง เหมือนไหมอ่ะ ใช่เลยช่วยเต็มที่แล้วคุณขิงคุณแม่
ขอบคุณค่ะพี่สมอน
คุณแม่แม่
ขอบคุณค่ะพี่ใหม่
ฝันดีนะคะ เด็กๆบ๊ายบายเจอกันนะคะ
เทพพิทักษ์ต้องพูดว่าอะไรนะ เทพพิทักษ์ต้องพูดว่าอะไรอุ๊ย เหมือนมากเลยค่ะเหมือนจริงเหมือนจริงๆค่ะ ต้องมีหวีด้วยหวีแบบหวีอย่างเงี้ยหวีที่เป็นหวีอ่ะ
เด็กๆเจอกัน
พูด ขอบคุณค่ะ
คนแก่ขออนุญาตล่วงก่อนเบสคุณมา
เบสไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อนๆฝันดีเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุขโชคดีกับทุกๆอย่าง
อ๋อ เจอกันที่ผมก็อีกสักพักอะ ผมว่าจะเอาไว้นี่ก่อน
เบสเสื้อเท่มาก
เงิน
กลับไปด้วย
เงินกลับอย่างเดียว
Congratulation ว่างๆระหว่างไว้น้องสามไม่รู้จักแน่เทพพิทักษ์น้องสามรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เอาจริงเหรอ
ไม่รู้จัก
ว้าว
ใช่พี่แน็กป่วยอ่ะปวดอ่ะไม่ไหวอะพี่ไหนอะ
น้องสาม ปวดขาไหมเมื่อวานเบส
ฮะปวดแล้วมันแต่หลับยาวเลย
นี่ไง ยอดเก่งมาก
ใช่ใช่แล้วพี่อยู่เส้นทางใด
ตอนนี้กำลังขี้เกียจอยู่
บอกแล้วไม่ถ้านับแบบไม่เรียกให้ไปช่วยนับอ่ะ
เอ้ยพี่แน็กไปนอนอะจริงๆไม่นอนหรอก ก็คือ เขาคงน่ะอยู่ในโลก TikTok
ดูเทพพิทักษ์คืออะไร
ใคร
แน็กก็พี่แน็กก็บอกว่าไปนอนเหมือนกันเดี๋ยวก็ไปอยู่ในโลก TikTok
อ๋อ ห้องนู้นห้องนี้
เราก็สงสัยนะไม่ นอนทำอะไรวะ เนี่ยอย่างเรานี่ก็เล่นเกมไงไม่นอนเล่นเกมอ่ะ ไม่ทำอะไรวะใครคิดอยู่ไม่รู้
สักพักหนึ่งเห็น TikTok ตัดมา
ใช่ สักพักหนึ่งนั่นแหละ
ไม่นอนไม่นอน
แซมมี่นอนตอนไหน พี่ถามหน่อย
หนูนอน ตอนประมาณแบบ2 ทุ่มถึงแบบตี 2อะไรค่ะ2 ทุ่มแต่ว่าวันนี้มันแปลกๆเพราะหนูต้องไปเป็นอาสาสมัครไปช่วยเขาตัดต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ว้าวสู้ๆนะคะ
เออค่ะ วันนี้ง่วงค่ะ
เดี๋ยว ตะเวนพิมพ์ เนี่ยเขาบอกว่าเปิดตอนไหนก็เจอแซมมี่
ใช่ไลฟ์ตลอดช่วงนี้
แต่ไม่เห็นตอนนอนนะ
ใช่ใช่
ไม่นอนพร้อมกันไง
แต่ไม่เห็นตอนนอน
ไม่เป็นกัน
เขามีไลฟ์นอนก็มีนะแซมมี่ เปิดไลฟ์แล้วก็หลับ
หลับไปเลย
หนูไม่กล้า ไม่กล้า
มีแบบไลฟ์แบบไลฟ์นอนแบบไม่ปิดไมค์ไหมเบส
มี
จริงเหรอ
ที่นี่อ่ะไม่ปิดไมค์ไม่ค่อยปิดกัน
ยอด แสดงว่าเป็นคนนอนที่แบบเรียบร้อยมาก
น้องนอนได้สวยมากค่ะอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
หนูเข้ามาใจ ขอห้าวคือใครคะ
เขาบอก
ไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปแล้วเหมือนกันเดี๋ยว ไลฟ์
รับคารัน
นี่ก่อน <coughs> เก็บของก่อน
ถ้าไม่หมดนู่นถ้ามีโอกาสถ้ามีโอ